นะครับอธิบดีลงไปแล้วเขากำลังหาทางออก เข้าใจไหมฮะกำลังหาทางออกให้คุณเจนนี่แล้วก็ชาวบ้าน สามสี่ร้อย หลังคาเรือน ว่าจะดำเนินการอย่างไร นะครับให้ชาวบ้านทั้งหมดรวมทั้งคุณจอนนี่ได้มีทางออก นะครับนะคดียังไม่จบนะครับแต่ว่ากำลัง เอ่อกำลังจะหาทางออกคุณจอนนี่นะมือปราบนะเพราะฉะนั้นใครที่ไปบอกเขาว่าคุณจอนนี่ต้องติดคุกแบบนั้นคุณจอนนี่ต้องโดนคดีฟอกเงินคดีป่าไม้อะไรต่างๆนั้นเนี่ยก็เตรียมรับหมายศาลจากคุณจอนนี่เพราะคุณจอนนี่แกก็เตรียมร่างฟ้องร่างอะไรแล้วดูข่าวนะแกบอกว่าเดี๋ยวจะส่งหมายไปให้ ไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายอืมนะครับก็มีทั้งทนายทนายครูบาอาจารย์ต่างๆเยอะแยะมากมายที่ นะไปทำตัวหิวแสงนะฮะนะครับตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำตัดสินเราจะไปบอกว่าคนนั้นผิดตรงนี้คนนี้ผิดตรงนั้นไม่ได้นะครับ เราไม่ใช่ผู้พิพากษาถ้าเราทำแบบนั้นเขาเรียกว่าศาลเตี้ยมันคือการหมิ่นประมาท ดังนั้นใครก็แล้วแต่นะครับ ที่มีคดีความแล้วก็มีคนบอกว่าเราจะผิดแบบนั้นผิดแบบนี้คนที่พูดแบบนั้นคือคนที่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยก็สามารถฟ้องร้องได้นะครับ นะครับนะคนที่จะตัดสินว่าใครผิดคือศาลครับจอนนี่มือปราบโดนข้อหาอะไรบ้างมันยังไม่โดนเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครไปบอกว่าจอนนี่โดนข้อหา อะไรเนี่ยบุกรุกนะนะแล้วก็ป่าไม้เอ่ออะไรเนี่ย แล้วก็ฟอกเงินมันมีเนี่ยมีพวกทนายทนายครูบาอาจารย์อะไรพวกเนี้ย นะครับเดี๋ยวจอนนี่เขาจะส่งหมายศาลไปที่บ้าน ห้าเม็ดถือว่าเป็นผู้เสพกฎหมายนี้ยังอยู่ไหมก็ยังอยู่ครับ นะครับเดี๋ยวนี้การจะพิสูจน์ว่าคนนั้นมีข้อมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องพิสูจน์นะเพราะว่าเขามีไว้ครอบครองเชื่อเพราะว่ามันมีไว้เพื่อเสพได้นะครับอืม ถามแล้ว นะครับถามแล้วอาจารย์ไม่เห็นรอบสามแล้วครับนะครับมันเยอะนะ นะครับถามอะไรก็ถามมาใหม่ นะครับคุณยิ้มละไมนะถามไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เห็นเองเนี่ย แถวบ้าน ดูดกันเพลินนะครับนายกรอดไหมครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะรอดไม่รอดแล้วแต่ศาลนะพระที่ปาราชิก แล้วแสดงตนว่าเป็นพระคนไปทำบุญด้วยเพราะเข้าใจผิดแบบนี้ฉ้อโกงไหมไม่ถึงขนาดนั้น นะครับปาราชิกขาดจากความเป็นพระแต่คราวนี้การสึกมันมีขั้นมีตอนอยู่ นะครับมีขั้นมีตอนอยู่นะครับ เฮงกับไลท์น่ารักมากขอบคุณมากครับนะครับนะนะฮะ นักศึกษาคณะนิติสามารถฝึกงานสำนักงานทนายได้ไม่ได้ครับ บัตรกดเงินสดยังไม่มีหมายศาลหมดอายุกี่ปีโดยทั่วไปสิบปีครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันที่เซ็นชื่อให้จอนนี่มีความผิดไหมมันต้องดูว่าจอนนี่มีความผิดไหม นะครับผู้ใหญ่บ้านหรือจอนนี่ถ้าเขาขาดเจตนาสำคัญผิดมันก็ ไม่มีความผิดเพราะการกระทำความผิดทางอาญาต้องมีเจตนา กล้าฟ้องอาปานเทพหรือเปล่าอ๋อกล้าครับนะไปบอกนะถ้าเป็นไปได้ไปบอกปานเทพนะมันไม่ใช่พ่อผมนะครับผมฟ้องหมดถ้าใครไม่ใช่พ่อผม นะครับฝากบอกด้วยนะครับว่าถ้าไม่ใช่พ่อผมเนี่ยแล้วมาหมิ่นประมาทฟ้องหมดไม่ว่าจะชื่ออะไร นะครับมีคนถามนะครับ นะถ้ามันไม่ใช่พ่อผมฟ้องหมด นะครับถ้าทำถ้าละเมิดกับผมนะนะผมต้องไปดูว่าเขาละเมิดหรือเปล่านะครับชัดเจนไหมครับนะนะครับ นะนะกล้าฟ้องปานเทพกับสนธิไหมฟ้องไปแล้วครับปานเทพก็ฟ้องไปแล้วคดีแพ่งสนธิก็ฟ้องไปแล้วคดีอาญาครับฟ้องไปแล้วครับ นะครับเพราะว่าเขาสองคนไม่ใช่พ่อผมนะครับเพราะฉะนั้นถามมาก็ตอบไปนะใครไม่ใช่พ่อผมถ้าถ้าถ้ามาทำให้ผมเสียหายผมฟ้องหมดปานเทพผมฟ้องแพ่งไปแล้ว อ่า นะครับเขาเป็นคนดีอาจารย์สู้เขาไม่ได้อ่านให้แล้วนะซังโก้นะดีขึ้นนะ นะครับไม่เป็นไรครับ ข่าว อ่าข่าวออกมาออกมาว่าคุณจะฟ้องคุณแม่นะครับ อ๋ออ่าไม่ต้องห่วงครับใครที่ให้สัมภาษณ์ผมเสียหายฟ้องหมดครับ นะครับไม่ต้องห่วงครับผมไม่สนใจว่าคนเหล่านั้นจะเป็นใครนะครับนะครับ เจ้าคณะมีภรรยาคนหนึ่งชื่อจุดๆมีลูกด้วยกันสองคนคำถามคือบวชมาตั้งแต่เด็กเอาเวลาที่ไหนไปมีเมียอันนี้คุณหลิวเขาถามมานะผมก็ไม่รู้ให้ให้คนอื่นเขาตอบแล้วผมก็อยากไปตอบเขานะ อ่านะครับ พอแล้วนะครับไอ้พวกถามเรื่องปานเทพสนธิอะไรนี่พอผมไม่ตอบให้แล้วนะ นะครับเพราะช่องนี้ไม่ได้จัดไว้เพื่อสำหรับมานั่งตอบคำถามเรื่องปานเทพกับสนธินะตอบแค่นั้นผมขอคุยกับ เอฟ ซี นะครับ นะครับพอแล้วนะเข้าใจนะครับนะนะอ่านให้ก็ถือว่าให้เกียรติแล้วนะครับ นะครับพอแล้วนะครับ ข่าวพระทำวัดแถวบ้านผมเงียบสงบดีอ๋อครับ เอ่อนะครับ พี่เดชาเคยเจอที่ร้านรถเด็ดอ๋อครับครับครับคุณอ้อนะครับ ยินดีครับนะครับสบายสบายนะครับทำไมพระชอบสีกา คือบวชมานานบางทีมันก็มีความอยากมีกิเลสตัณหานะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับอืมนะครับอืม นะครับใครมีอะไรก็สอบถามนะอืม สนธิขึ้นเวทีซัดพรรคพรรคส้มปากเก่งเพราะไม่เคยบริหารที่ทักษิณรู้ข้อเสนอทำนะครับนะก็เป็นเรื่องของสนธินะ นะครับสนธิก็ปากเก่งครับ นะครับไปบอกพรรคพรรคส้มปากเก่งสนธิก็ปากเก่ง นะครับนะใครเชื่อสนธิก็ไปดูครับแต่ผมคนหนึ่งที่ไม่เชื่อนายสนธิ นะครับนะผมเชื่อพรรคส้มนะครับเพราะว่าเขายังไม่เคยบริหารก็เพราะอะไร ก็เพราะคะแนนเขายังไม่เกินครึ่ง ปีเจ็ดสิบคะแนนเขาเกินครึ่งเขาก็สามารถบริหารเป็นนายกได้ นะและคนอย่างนายสนธิจะเป็นเป็นนายกได้ไหมล่ะก็เห็นก็ประท้วงมาตั้งแต่กี่ปีแล้ว ขับไล่ทักษิณขับไล่ยิ่งลักษณ์นี่ขับไล่ลูกทักษิณ ขับไล่แล้วเป็นยังไงที่ผลงานที่ผ่านมาของนายสนธิคือขับไล่เสร็จทหารมาปฏิวัติ แล้วคราวนี้ก็เหมือนกันพอขับไล่เสร็จลงถนนเดี๋ยวทหารจะมาปฏิวัติหรือเปล่า นะครับนะนะฮะเข้าใจนะอืมนะฮะ นี่มีหลักฐานโอนเงินแต่ไม่มีสัญญา ฟ้องได้ไหมครับฟ้องไม่ได้ครับ นะครับเราต้องไปให้เขาทำสัญญาทำบันทึกมาหรือไม่ก็ต้องมีการพูดคุยทางไลน์และมีข้อความอยู่สองส่วนหนึ่งยอมรับว่าเป็นหนี้สองยอมรับว่าจะใช้คืนนะครับถ้าท่านไปสามารถ ไปคุยทางไลน์จนเกิด หลักฐานขึ้นมาเนี่ย นะครับก็สามารถฟ้องร้องได้นะครับเข้าใจนะฮะ เอ่อ ไดโนเสาร์อ่า เอ่อกินเยี่ยวมีอยู่คนเดียวกำลังวุ่นวายอยู่ใน ไลฟ์ของเราไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปครับ นะครับปล่อยเข้าไปครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเราอย่าไปให้ราคาใครที่เข้ามาป่วนอะไรต่างๆเนี่ยเราอย่าไปให้ราคาตะกี้ผมคุยกับเขาแล้ว เราไม่ต้องให้ราคาเราปล่อยเขาเขาโพสต์ไปแล้วอย่าไปยุ่งกับเขานะเราไม่ต้องไปบล็อกไปอะไรก็ปล่อยเขาไป นะเราคุยกันเรื่องที่มันมีประโยชน์ดีกว่า อืมนะครับนะ เอ่อแกนนำรวยมีคนช่วยบริจาค นะคนไปม็อบเป็นคนจนทั้งนั้นเขาไม่รู้ไม่รู้พูดถึงใครนะ นะครับว่ากันไปนะครับเราอย่าไปสนใจเขา นะครับปล่อยเข้าไปครับต่างคนต่างแสดงความคิดเห็น นะนะคนที่มาป่วนเขาก็ต้องการให้มันสร้างความวุ่นวายถ้าเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขามันก็จบแค่นั้นนะครับปล่อยเขาพูดเขาอยู่คนเดียว พี่น้องเชื่อผมนะฮะปล่อยเข้าไป นะครับอย่าไปยุ่งมัน นะแต่ถ้ารำคาญมากก็บล็อกแค่นั้นแหละแต่จริงๆผมไม่อยากบล็อกนะปล่อยเข้าไปอย่าไปพูดถึงเขา นะครับผมดูอาจารย์ได้ความรู้ครับ ทิศทางการเมืองควรไปทางไหนครับ ทิศทางการเมืองก็ต้องเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ไปประท้วงแล้วก็มาเอาทหารมายึดอำนาจ ก็ปล่อยไปตามกลไกระบอบประชาธิปไตยนะ นะครับพรรคเพื่อไทยเขาทำงานล้มเหลว เดี๋ยวเขาก็ต้องรับผิดชอบทางการเมืองประชาชนก็ไม่เลือกเขาเข้ามาก็แค่นั้น มันก็เปลี่ยน พรรคอื่นมาเป็นรัฐบาลเปลี่ยนนายกไปตามกลไกรัฐธรรมนูญไม่ใช่อยู่ดีไปปิดถนนปิดสนามบินอันนี้ส่วนตัวผมอ่าไม่เห็นด้วย นะครับไม่เห็นด้วยนะฮะอืมนะครับอ่า อ่าอืมนะครับ อืม อืม อ่า อืมบางคนบอกว่ารำคาญนะครับไอ้พวกที่เข้ามาก่อกวนก็เลยทีมงานก็เลยบล็อกให้ไปแล้วอืมบล็อกไปยังครับอืมหายไปแล้วนะ นะสบายไปแล้ว อืมไอ้จอมป่วนนะ นะครับเรียบร้อยไปแล้ว อัจฉริยะหายไปไหนนะครับอืมนะครับเขาก็ คงไปเล่นมวยเล่นอะไรมันก็ชอบเชียร์มวยเขาเป็นเจ้าของค่ายค่ายมวยนะ จะประท้วงอ่านะครับมีอะไรบ้างครับอืม นะครับนะนะครับมีใครมาป่วนไหมถ้ารำคาญก็เดี๋ยวจะบล็อกอ่าให้ทีมงานบล็อกให้นะ แต่กี้บล็อกไปแล้วหนึ่งคนนะฮะอ่า อืมอ้าวยังยังยังอยู่อีกแล้วครับ อ่านะครับนะก็จะจะจะได้บล็อกไปนะครับถ้ารำคาญนะ นะครับนะ นะครับนะครับแต่ยังมีอีกไหมครับมีก็จะบล็อกไปนะ นะจะไปกู้ชาติกู้อะไรนะครับ อืมนะครับนะนะครับ นะนะครับข้อความก็ นะครับนะครับนะ ปล่อยไปครับอย่ามาป่วนอย่ามาอะไรปล่อยไปนะอย่าไปสนใจครับ รณรงค์ให้ผู้ที่ซื้อเสียงลงคะแนนให้ผู้อื่นที่ไม่ซื้อเสียงอะไรต่างๆนะครับนะนะครับเอาว่าไปครับ เงินประกันชีวิตถือเป็นทรัพย์มรดกหรือไม่ ทรัพย์มรดกหมายถึงทรัพย์สินที่ผู้ตายมีอยู่ขณะถึงแก่ความตาย เงินประกันชีวิต สิทธิ์ในการได้รับเงินเกิดหลังจากผู้ตายถึงแก่ความตายแล้วจึงไม่ใช่ทรัพย์มรดก ง่ายๆแค่นี้ นะครับนะเข้าใจนะฮะ